ช่อง สาม เอช ดี บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน เสนอ เรื่องจริงผ่านจอ เดอะซีรีส์ พฤติกรรมรุนแรง
ยอมบอกยอมยอมบอกยอม
ตามหลักวิชาการเขาบอกว่าทุกคนเนี่ย ต้องการการยอมรับปัจจัยหรือสาเหตุของการเกิดเหตุเนี่ยประเด็นแรกเลยเนี่ยการอบรมเลี้ยงดูการขัดเกลาทางสังคมเริ่มต้นจากครอบครัวสิ่งเหล่านี้จะซึมซับอยู่ใน จิตใต้สำนึกของเด็ก
เด็กตีกัน
เสาตกน้ำมันเนี่ยจริงๆถ้าเป็นเสาไม้เนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลก
ไขความจริง เจดีย์ตกน้ำมัน
เหมือนน้ำมันแบบน้ำมันทาขาพวกเนี้ยแต่มันไม่มีกลิ่น
ก็อย่างว่า เออ เราก็จับว่า เออ ที่ตกน้ำมันก็มันก็มีจริงๆ
จะมาสอนพี่ๆแต่งหน้าเพิ่มความสวยกันค่ะ
แปลงโฉมย้อนวัย หัวใจไม่เกษียณ
ไม่ได้คาดคิดเลยนะการแต่งหน้าการแต่งตัวจะกลายเป็นสิ่งที่ผู้สูงอายุสนใจมันตอบโจทย์สะท้อนความสุขของชีวิตอะ
ยอมบอกยอมยอมบอกยอม
พฤติกรรมความรุนแรงที่เกิดขึ้นจากวัยรุ่น มีให้เห็นกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ประกอบกับตอนนี้มีสื่อสังคมออนไลน์หลายช่องทาง พฤติกรรมแบบนี้จึงมีออกมาให้เห็นได้ง่ายขึ้น ความรุนแรงดังกล่าวมักจะกระทำกับบุคคลที่ไม่มีทางสู้ และสุดท้ายเหตุผลที่ได้ยินกันเป็นประจำก็คือ ความคึกคะนอง และรู้เท่าไม่ถึงการ แต่ความจริงแล้วพฤติกรรมแบบนี้เกิดขึ้นจากอะไรกันแน่ มีปัจจัยอะไรในการก่อเหตุบ้าง
พฤติกรรมที่แสดงให้เห็นว่า เด็กที่กระทำ ไม่ว่าจะเป็นผู้ก่อเหตุเองที่กระทำรุนแรงต่อเพื่อนนะครับ สะท้อนถึงการขัดเกลาทางสังคมการอบรมเลี้ยงดูพฤติกรรมก้าวร้าว ผมเชื่อว่าตรงนี้ตรงครอบครัว น่าจะต้องมีปัญหาและในเรื่องการอบรมเลี้ยงดู เพราะถ้าไม่ไม่มีปัญหาสิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดนะครับ มีปัญหาและประเด็นต่อมาคือทำไมมีการอัดคลิป แล้วก็ไปเผยแพร่ในโลกออนไลน์อันนี้ยิ่งน่ากังวลอีกเพราะว่า พฤติกรรมก้าวร้าวที่เขากระทำเนี่ยต่อเพื่อนหรือต่อรุ่นน้องรุ่นพี่อะไรก็ตาม เขาก็มองว่าสามารถทำได้ และประการต่อมายังมีการนำไปโพสต์ไปเผยแพร่ในโลกออนไลน์ สร้างความอับอายให้กับเหยื่อคนที่ถูกกระทำ ตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่เรียกว่า ผลของโซเชียลมีเดียเขาทำไม่ว่าจะเป็นเพื่อต้องการสร้างการยอมรับในหมู่เพื่อน หรือพูดง่ายๆจ่าฝูงอ่ะตามหลักวิชาการเขาบอกว่าทุกคนเนี่ย ต้องการการยอมรับ จากสังคมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอภิมหาเศรษฐี หรือไม่ว่าจะเป็นคนระดับรากหญ้า เราสังเกตดูได้น้องๆเรียนอาชีวะที่เขาทำร้ายยกพวกทำร้ายกันเนี่ย เรียกว่าอันนั้นวัฒนธรรมรองวัฒนธรรมย่อยเขาก็ต้องการสร้างการยอมรับ สร้างการมีตัวตน อันลักษณะนี้ก็เช่นกันโดยเฉพาะถ้าไปทำแล้วเนี่ยเพื่อนในกลุ่มบอกว่าเฮ้ยเจ๋งเฮ้ยแน่เอ้ยอย่างนี้สิดีอันนี้เป็นการเสริมแรงแล้ว พฤติกรรมก็จะเพิ่มระดับความรุนแรงขึ้นมาจนนำไปสู่ความรุนแรงที่เพิ่มมากขึ้นครับ
ความต้องการการยอมรับจากหมู่เพื่อนหรือทางสังคมก็เป็นปัจจัยหนึ่งในการแสดงออกของพฤติกรรมความรุนแรงจริง และอีกหนึ่งสิ่งสำคัญคือการอบรมเลี้ยงดูของครอบครัว เมื่อความรุนแรงที่ก่อขึ้นได้รับการยอมรับจากหมู่เพื่อนเกิดความสะใจชอบใจช่องทางสังคมออนไลน์จึงเป็นอีกช่องทางที่เด็กแบบนี้อยากจะโชว์เพื่อให้ได้รับการยอมรับจากคนอื่นๆอีกด้วย โดยที่ไม่รู้เลยว่าการกระทำดังกล่าวเป็นที่น่ารังเกียจมากในสังคม
คือต้องยอมรับว่าปัจจุบันเนี่ย มีสื่อสังคมออนไลน์โซเชียลมีเดียเพราะฉะนั้น เวลาเกิดเหตุอะไรก็ตามนะสิ่งเหล่านี้ก็ทำให้การสื่อสารเนี่ยเป็นไปอย่างรวดเร็ว หากเราย้อนกลับมาดูที่ปัจจัยหรือสาเหตุของการเกิดเหตุเนี่ยประเด็นแรกเลยเนี่ยเรียกว่าครอบครัว การอบรมเลี้ยงดูการขัดเกลาทางสังคมเริ่มต้นจากครอบครัว บางครอบครัวเนี่ยเลี้ยงลูกแบบตามใจ บางทีหรือบางทีลูกอาจจะไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่แต่คุณป้าคุณน้าคุณอาเลี้ยงการจะปลูกฝังถ่ายทอดแนวคิด ที่ดีเหล่านี้ก็จะลดน้อยลง เปรียบเทียบกันกับหากเป็นลูกตัวเอง ฉะนั้นเวลาที่มีการความสัมพันธ์ระหว่างคุณพ่อคุณแม่ห่างไปเนี่ยหรืออยู่ด้วยกันกับคุณพ่อคุณแม่ก็ตามแต่สิ่งเหล่านี้ไม่มีการถ่ายทอดปลูกฝัง ก็จะทำให้เด็กเนี่ย ทำอะไรเนี่ยอาจจะทำตามอำเภอใจทำตามความต้องการของตัวเอง เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ต้องขัดเกลานิสัยบ่มเพาะในสิ่งที่ดีค่านิยมที่ดีงาม โดยเฉพาะปัจจุบันเนี่ยโซเชียลมีเดียไปอย่างรวดเร็วเด็กๆเขาก็เข้าถึงสิ่งเหล่านี้ด้วย โอกาสที่เขาจะเรียนรู้ จากโซเชียลมีเดียนะครับ นำไปสู่พฤติกรรมเลียนแบบก็เกิดขึ้นได้ง่าย ประเด็นต่อมา สภาพแวดล้อม บางครอบครัวอยู่ในชุมชนแออัด บางครอบครัวอยู่ในชุมชนที่มีปัญหาความขัดแย้งเช่น ลูกกลับไปบ้านเดี๋ยวก็ได้ยินเสียงคนข้างบ้านตะโกนด่าทอตบตีกัน สิ่งเหล่านี้จะซึมซับ อยู่ใน จิตใต้สำนึกของเด็กอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา จากข้อมูลทางวิชาการเราพบว่า ถ้าสิ่งเหล่านี้มีนะครับไม่ว่าจะเป็นอยู่ครอบครัวอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีปัญหาเนี่ยความขัดแย้งมียาเสพติด แล้วคุณพ่อคุณแม่ใช้สารเสพติดดื่มแอลกอฮอล์ด้วย โอกาสที่เด็กจะมีพฤติกรรมก้าวร้าวที่กระทำต่อบุคคลอื่น ที่ละเมิดมาตรฐานของสังคมเนี่ยก็จะสูง ประการต่อมาเพื่อนการคบเพื่อน เด็กบางคนอยู่ในกลุ่มเพื่อนที่ นิยมชอบใช้ความรุนแรงไม่ว่าจะเป็นด้วยคำพูดกริยาการแสดงออกพฤติกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นตะโกนด่าทอพูดคำหยาบคาย ตบตีชกเจาะตบต่อยเตะ สิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้เด็กซึมซับพฤติกรรมจากกลุ่มเพื่อนด้วยเช่นกัน
หากเรื่องนี้ยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างจริงจัง คลิปวิดีโอแบบนี้ก็จะมีออกมาให้เห็นอยู่เรื่อยๆ และจะอยู่ในโลกออนไลน์ไปอีกนาน สิ่งที่จะตามมาก็คือเมื่อเด็กเหล่านี้โตขึ้น จะมีความรู้สึกอย่างไรกับสิ่งที่ตนเองได้ทำลงไป ผลกระทบที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เด็กที่เป็นเหยื่อจะใช้ชีวิตอย่างไรต่อไป เมื่อเป็นผู้ถูกกระทำเสมอ
แนวคิดทฤษฎีทางด้านอาชญาวิทยาก็บอกแนวคิดหนึ่งนะครับ เรียกว่าการคบหาสมาคมที่แตกต่าง ถ้าคนเราซึมซับพฤติกรรมต่อกันอยู่ด้วยกันเป็นระยะเวลานานๆอย่างต่อเนื่องพบกันทีๆบ่อยๆเหมือนเพื่อนเนี่ยไปโรงเรียนไปเจอกันทุกวันวันละใช้เวลาด้วยกันหลายชั่วโมง เขาจะเกิดพฤติกรรมเกิดการเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ และต่อไปจะเป็นพฤติกรรมที่แสดงออกมาเรียกว่าพฤติกรรมเลียนแบบเพราะอย่าลืมว่าเด็กๆเยาวชนเนี่ย เขายังต้องการตัวแบบไม่ว่าจะเป็นตัวแบบจากเพื่อนจากคนรอบข้างคุณพ่อคุณแม่ดาราที่นิยมชมชอบหรือนักการเมืองก็ตามเพราะฉะนั้น เพื่อนก็จึงเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ส่งผล จริงๆแล้วโดยปกติเนี่ยก่อนจะเหตุการณ์ลุกลามบานปลายไปถึงขั้นทำร้ายร่างกายกันเนี่ย ก็จะมีสัญญาณบ่งบอกเหตุมาก่อนนะครับเช่น เพื่อนอาจจะมาต่อว่าด่าทอท้าทายว่าเนี่ยทำแบบเนี้ยเราจะโดนตบโดนตีนะ คนที่ถูกกระทำถูกแสดงออกแบบนี้ เราต้องคิดว่าเราอาจจะตกเป็นเหยื่อแล้วแหละ ก็ต้องปรึกษาคุณครู ปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ เรียกว่าเป็นการตัดไฟแต่ต้นลมจริงๆแล้วคุณพ่อคุณแม่ควรจะหมั่นสังเกตพฤติกรรมของลูกครับเช่น ปกติลูกไปโรงเรียนเนี่ยเคยจะกลับมาบ้านแล้วร่าเริงคุณแม่ถามก็ตอบด้วยดียิ้มแย้มแจ่มใสแต่ทำไมช่วงนี้ลูกกลับมาเงียบ ขรึม ถ้ามีห้องส่วนตัวก็เข้าไปอยู่ในห้องปิดเงียบ ต้องสังเกตแสดงว่าลูกน่าจะมีพฤติกรรมอะไรที่แตกต่างจากปกติน่าจะมีปัญหาอะไรนะครับตรงนี้ก็จะทำให้คุณพ่อคุณแม่ เริ่มได้สังเกตและอาจจะมีการพูดคุยกับลูก แบบเปิดอกและเข้าใจเขามากขึ้นนะครับ
เสาตกน้ำมันเนี่ยจริงๆถ้าเป็นเสาไม้เนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลก
หากพูดถึงเสาตกน้ำมัน แน่นอนครับว่าถ้าหากเกิดขึ้นที่เสาไม้ก็จะไม่แปลกใจกันเท่าไหร่นัก แต่ที่วัดหนองหมีแห่งนี้กลับมีน้ำมันที่มีลักษณะคล้ายกับน้ำมันพืชเกิดขึ้นรอบๆเจดีย์ที่ถูกสร้างด้วยปูน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นช่วงหน้าห้ามพลาด
ระดับความความสูงก็สักสักสามเมตรสามเมตรเศษๆที่น้ำมันเขาไหล
เหมือนน้ำมันแบบ น้ำมันทาขาพวกเนี้ยแต่มันไม่มีกลิ่น
เคยเข้าไปดูก็อย่างว่าเออเราก็จับว่าเออมีตกน้ำมันก็มันก็มีจริงๆ
ให้กับตาเพราะว่าท่านก็เอาไปเอามาเอามาทามันที่คล้ายๆย่องก็มันก็ดีขึ้น
เรื่องจริงผ่านจอ The Series